มาลองกินช็อกโกแลตดูไบครั้งแรกในชีวิต บอกเลยว่าไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย ครั้งนี้ครั้งแรกเลย คือเห็นว่าขึ้นเต็มฟีดมากศิลาก็เลยสั่งมาลองนะทุกคน ช็อกโกแลตดูไบ ว้าว ช็อกโกแลตดูไบ เฮ้ย แต่ทำไมมันไม่เหมือนของคนอื่นอ่ะ ของคนอื่นเขาเป็นรูปหัวใจกันอ่ะ เนี่ยนะทุกคน ช็อกโกแลตดูไบคำแรกมาเริ่มกันเลย อืม อืม เฮ้ย มันเหมือนกินช็อกโกแลตธัญพืชอ่ะ อืม คือรู้แล้วว่าจะทำยังไงให้มันอร่อยขึ้น ดูมือศิลาดิทุกคน คือมันเหลวจนแบบติดมือเลยอะ มาแล้วทุกคน นี่คือเอาไปแช่แข็งมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองกินกัน อืม ตอนที่ยังไม่แช่แข็งก็ถือว่าอร่อยนะทุกคน แต่พอเอาไปแช่แข็งมาแล้วรู้สึกอร่อยขึ้นมากๆ คือชิ้นชิ้นเนี่ยที่ศิลาถืออยู่เนี่ยร้อยสามสิบเก้าบาท ศิลาก็รู้สึกมันแรงไปนิดนึงนะ แต่ไอ้เขียวๆข้างในมันทำให้ช็อกโกแลตรู้สึกนัวขึ้นมากๆ นัวเหมือนใส่ชูรสไปร้อยช้อน อืม อืมถือว่าพอได้นะทุกคน เอาไปเจ็ดเต็มสิบ